อ่ะค่อยๆคลายจากสมาธิค่ะ ขยับเข้ามา
เออปลาที่จะแคบทำไมอ่ะ
ขยับเข้ามาลูก อ้าวนั่งตามสบายนั่งตามสบาย รู้สึกรู้รู้สึกว่าพอรู้สึกให้รู้สึกว่าผ่อนคลายตัวเองนะคะ Good morning student.
Good morning
Morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
สวัสดีครับคุณครูหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันจันทร์
วันจันทร์ทำไมรู้ถึงว่าเป็นวันจันทร์
หาว่าตัวเองฉลาด
เพราะ
<laughs> อะไรนะ
เพราะว่าครูใส่ชุดอนุบาล
เพราะว่าฉลาด
อ่า คนนี้บอกว่าเพราะว่าตัวเองฉลาด น้ำมนต์บอกว่าอะไรนะ ใส่ชุดนักเรียน
เอง
พี่แซนดี้บอกว่าเพราะอะไรลูก
ครูใส่ชุดอนุบาล
อ่า เพราะครูใส่ชุดข้าราชการนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการเขาก็จะใส่ชุดข้าราชการวันในวันจันทร์นะคะข้าราชการครู อ่ะ ตอนนี้เราผ่านพ้นวันอะไรไปแล้วลูก
อ่านพ้น
ผ่านพ้นวันอะไรไปแล้วคะ
วันเด็ก
เออ ผ่านพ้นวันเด็กไปแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ฟังอีก
ต่อไปเป็นวันอะไร
วันครู
วันอะไรคะ
วันครู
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 วันครูแห่งชาติ
วันไหน เออ วันครูแห่งชาตินะคะ วันเด็กแห่งชาติ วันวันครูแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบหก
วันที่สิบหก
พรุ่งนี้วันครูว่าเอ็ด
เดือน มกราคมนะคะ
ผม
เดือนมกราคม
คุณมี
ของทุกปี จะตรงกับวันอะไรก็แล้วแต่ จันทร์ถึงจันทร์ถึงอาทิตย์ แต่ว่าก็คือวันครู
ครูครับ ครูครับ
นะคะ
มีมีคนบอกว่าหนูตัดผมเหมือนหมาเลย
ออกจะหล่อเนี่ยแต่ผมออกจะหล่อใครบอกอะตาไม่ถึงนะสิ
ใช่
อ่า ไม่ใช่อย่าไปใส่ร้ายเขาแค่ไม่ได้พูดเลย อ่ะ วันครู พรุ่งนี้วันครู คุณครูต้องไปทำกิจกรรมวันครูมั่งแล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราทำกิจกรรมวันเด็กมาใช่ไหม
ใช่
แล้ววันเสาร์ไปเที่ยวมาเปล่าเนี่ย
มีวันพ่อ
ไม่ที่มา
วันเสาร์ไปเที่ยวมาเปล่า
หนูไม่ได้ไป
เสาร์ที่สองของเดือนมกราคือวันเด็กแห่งชาติไหนพูดสิ
ไป วันเด็กแห่งชา
วันเด็กแห่งชาติ
เสาร์ที่สอง
ติ
เสาร์ที่สอง
ของเดือนมกรา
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 คือวันเด็กแห่งชาติ
คือวันเด็กแห่ง
คือวันเด็กแห่งชาติ
อ่ะ
ชาติ
สัปดาห์ที่สองนั่นแหละ ก็คือเสาร์ที่สองคือสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราก็คือวันเด็กแห่งชาติ
ครูเก่งครับ
นะ
ตอน
หรืออีกวันแม่ที่วันครูแต่ที่แม่
สามไม่ไปไหนเลยแต่ว่า
เหรอ โอ้น่าสงสารจัง แต่ก็ได้อะไรไปแล้วว่าไม่ใช่เหรอ ได้ตังค์ต้องร้อยหนึ่งวันนั้นน่ะ เนาะ
ครูครับตั้งแต่ร้อยครับ
อ่ะ คุณครูบอกว่าเห็นไหมทำไมกล้องถึงได้รางวัลวันนั้นน่ะทำไมกล้องถึงได้รางวัลรู้ไหม
เพราะว่าตัวเองเก่ง
ไม่ได้มาแล้วยังรู้เหตุการณ์อีก
เพราะว่า เพราะว่ากล้องพูดเพราะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะอะไรคะ
กล้องพูดเพราะ
เพราะกล้องพูดเพราะพูดคำว่าครับด้วย เห็นไหมคุณครูถึงได้สอนไงให้เด็กๆทุกคนนะพูดเพราะกับผู้ใหญ่ทุกคนกับเพื่อนก็ต้องพูดเพราะลูก
ตังพูดแล้วบอกบอกบอกไม่พูด
เหรออ่ะบวรต้องพูดเพราะนะลูกนะบวรเขาเป็นขาโจประจำหมู่บ้าน
ครูครับวันนั้นก็ไม่ก็ไม่แสดงครูวันศุกร์ก็ไม่แสดง
ใครนะ วันศุกร์
วันศุกร์ก็แสดง
กล้อง ก็เขาไปรับตังค์มาแล้วไงวันนี้
เอา
เอออ่ะมาวันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้ฟัง
ก็คือ
มองเห็นไหมคะ
มองเห็น
มอง
มองเห็นไหมคะ
ครับ มองเห็น
อ้าว ฟัน
มา
อ่ะตั้งใจเรียนได้แล้วปาล์มหันหน้ามาทางครูบอกอิงไม่ต้องไปจับมือเขาเราเป็นผู้หญิงเราไม่ยุ่งกับเขาเลยอ่ะฟัน
ฟันฟัน
ฟัง
ไม่ได้มีไว้กัด
ไม่ได้มีไว้กัด
ไม่ได้ไว้ค่ะ
อ่ะบางคนคุณครูเห็นนะแต่หลายคนน่ะ คุณครูสอนแล้วก็ประทับใจนะ คุณครูบอกว่าแต่ก่อนนี้ที่ที่พวกเราเพิ่งจะรู้จักคุณครูใช่ไหมเห็นเวลาจะกัดจะทำอะไรจะกัดตัดถุงนมใช่ไหมก็ใช้ฟันดึง เวลาจะเอาจะกินขนมก็ใช้ฟันดึง คุณครูบอกว่า
มันต้องใช้กรรไกรตัด
ห้ามใช้ฟันต้องใช้อะไรคะ
ไก่ไก่
กันไกร
เออใช้กรรไกรตอนนี้หลายคนนะใช้กรรไกรตัดถุงขนมตัดถุงนมแล้วนะคะ
ครูคะ ครูคะหนูหนูหนูใช้มือคีบขนมได้ด้วย
จะอ่ะต่อไป ฟันไม่ได้มีไว้กัดดูซิว่าฟันมันทำไมคะ อ่ะ ตอนนี้กำลังในในในนี้มีใครบ้าง
มีแม่
แม่
แม่
และ
ลูก
ลูก
ลูกลูกผู้หญิงผู้ชาย
วี
ผู้หญิง
อันนี้พ่อ
พ่อ
มีลูกผู้ช
และ
ลูกผู้ชายนะคะ
าย
ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม ครูสอนไปแล้วนะ family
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 family แปลว่า
ครอบครัว
เก่งมาก family แปลว่าครอบครัวตบมือให้กันดั้มหน่อยนะคะ เก่งมาก family แปลว่าครอบครัว ครอบครัวก็จะประกอบด้วย
แม่
แม่
และลูกแล้วพ่อ
ลูกสาว คุณพ่อ
แล้วก็
ชา
ผู้ชาย
ลูกชายและนอกจากนี้ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆจะต้องมีใครอีก
เขียนเขียนพ่อ
คุณตา
ยาย
คุณยาย
ยา ย
คุณปู่
คุณย่า คุณ
คุณย่า
ย่า
คุณน้า คุณอา คุณลุง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่อะไรคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่ครับ
แล้วลุง ครู
กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ ฟันแข็งแรงและคม อ่า เรามีฟันแข็งแรงและคมไหนยิงฟันสิคะ อ่า บางคนฟันหลอเลยนะคะ ไหนใครฟันหลอมั่ง
เหมือนดาว
ไก่แจ้ ไก่แจ้ฟันหลอ อ้าว ไหนดูซิอัมพลฟันหล่อไหมลูก อ๋อ ไม่หล่อ อ่า ไหนยิงฟันสิ ทุกคนยิงฟันให้ครูดูก่อน อ่า อ่า กันดั้มก็หล่อ กันดั้มก็หล่อเหมือนไก่แจ้เลย เป็นเพราะเราบางทีเราแปรงฟันไม่สะอาดใช่ไหม แล้วเราก็รับประทานขนม แต่ว่านะตอนนี้คือวัยของเราเนี่ย บางทีฟันน้ำนมมันยังอยู่ ไหนใครฟันน้ำนมยังอยู่
ไม่ค่ะใช้กระดูก ฟันน้ำนมอยู่ยังอยู่
อ่าฟันน้ำนมยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ยังอยู่หมา
ฮะ
กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับฟันช่วยให้หนูเคี้ยวได้ใช่ไหมคะ
หมาอยู่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
อันนี้อะไรเอ่ย
หมา
หมากำลังทำอะไรอยู่
กินอาหาร
กินอาหารแทะกระดูกแทะกระดูกนะคะแทะกระดูก
กินกระดู กกินแค่กระดูกข้าวกระดูกอยู่
แต่ฟันไม่ได้มีไว้กัดนะ อ้าว
ไปกับเพื่อน
เพื่อนคนนี้ไปทำไมแล้ว
ไปกับเพื่อน
ร้องไห้
ไปกัดเพื่อน ใครกัดเพื่อนบ้างเนี่ย โอ้
ผู้ชาย
ผู้ชายกัดเพื่อน โอ้ยฉันเจ็บนะ ใจร้ายจังเลย ทำไมชอบไปกัดเพื่อน ตอนนี้หนูมีฟันกี่ซี่แล้วคะ ลองนับดูซิ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
อะ กี่ซี่คะ
หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวลองไปนับดูนะ ลองไปนับดูว่าเรามีฟันกี่ซี่ อ่า ต่อไป
ยี่สิบสองปี
เวลาที่ฟันเริ่มขึ้นงอกขึ้นใหม่ หนูก็จะรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหม พอฟันใกล้จะงอกมันจะรู้สึกเจ็บๆไหม
เจ็ด
ปวดปวดนะคะ เวลาที่ฟันเริ่มงอก หนูอาจจะอยากกัดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าหายมันเคี้ยวนะ แต่ว่าการที่ไปกัดเพื่อนมันดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี ไปกัดนิ้วตัวเองเงี้ยดีไหม
ดี
ไม่ดี ต้องอดทนลูกอดทนนะคะ เวลาเรามาทำอย่างนี้แทนกันเถอะ
ครูครับ
อ่า เขาทำอะไรเนี่ย
ครูครับ
เขากินน้ำ
กัดขนม ใช่ไหม กัดขนมแทน อ่ะไปให้แม่กอดรู้สึกดีขึ้นไหม รู้สึกดีขึ้น ให้แม่กอดดีขึ้น พ่อกอดดีขึ้น
ครับ
เวลาที่หนูรู้สึกโมโหหรือเสียใจหรือหงุดหงิด หนูอาจจะอยากกัดอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โห น่าสงสารน่ะ ทรมานจังเลยอ่ะ เวลาอยากกัดคนเนี่ย ใช่ไหม เราไม่ได้เป็นหมา เราไม่ต้องไปกัดใครเขา
กัดมาหรือเปล่าเนี่ยกัดมาหรือเปล่า
หรือใครใครเป็น มีใครเป็นสุนัขไหมห้องนี้
มีก็คือโบอิง
ใคร อ้าว ไปว่าเขาอีก <laughs> ไปว่าเขาอีก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วิ่งกัด
อ้าว ต่อไป
วิ่งกัดด้วย
แต่ฟันไม่ได้มีไว้กัดนะ ใช่ไหม
เขาเป็นผู้หญิงก็ไม่
ฟันไม่ได้มีไว้กัดคนอื่นน่ะ
ว่า
อ่า
หิว
นี่ไง เห็นไหม
ครับ
เวลาทำกิจกรรมอะไรเพลินๆ มันก็จะลืมไง
ครูคะ
ครับ
วันหยุดหนูไปเที่ยวทะเล
จ้ะ อ่ะกำลังเรียนเรื่องฟันอยู่นะคะ
แล้วหนูไป ครูครับวันหยุดหนูก็ไปเที่ยวนี่
ไม่ได้เที่ยวไหนเลย
อ่ะ
สวนผึ้ง
ดู เวลาเราหงุดหงิดเรื่องฟันเราไปทำอะไร
แปลง
ทำกิจกรรมเพลินๆเนาะจะได้ลืมนะคะ
ครูครับ
ไปกอดแม่ก็ได้นะ ไปกอดแม่ก็ได้
ส่วนพ่อแม่ก็ได้
อ่า นี่ไงไปหาคุณพ่อนะคะ ถ้าหนูโดนใครสักคนกัด หนูจะกัดตอบไหม กัดตอบไหม
ไม่
ไม่ อย่าไปทำร้ายเขาไม่ดีลูกไม่ดีนะคะ นี่ไงสักวันหนึ่งยิ้มแฉ่งเลย ฟันไม่ได้มีไว้กัดนะคะ แต่เอาไหมมีทำไมคะ ยิ้ม เราจะได้มีฟันสวยๆ เอามีไว้ขบเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีฟันนี่อาหารเราจะละเอียดไหม ไม่ละเอียด แล้วเรากลืนลงท้องไปนี่อันตรายไหม
ครูครับ
อันตรายนะคะอ่ะจบแล้วตบมือ
ครูครับพี่
ครับมันจะติดคอ
หน่อย
ครูครับพี่ข้าวนี่พี่ข้าวกินได้ไปเลยแบบว่าไม่ต้องเคี้ยว
ค่ะครู
เอาโจ๊กกันสิ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค
ครูครับเมื่อกี้ตีโบย
จบแล้ว
ครูครับเมื่อกี้ตีโบยตีผม
อ้าวขอโทษเขายังลูกขอโทษเขายังอ่ะพร้อมมีเพลงอะไรบ้างที่คุณครูสอนไป
ฟันปลอม ฟันปลอม
ฮะ ฟันร้องเพลงฟันไหมฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษาตื่นเช้าลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน
แปรงฟัน
อ้าวฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษาตื่นเช้าลุกขึ้นมาล้างหน้า
แปรงฟัน
อ่าโอเคอ่ะร้องเองร้องเองบางคนยังอ้าปากหวออยู่เลยไก่ทองหยุดตื่นได้แล้วลูกอ้าวหนึ่งสองสามฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษาตื่นเช้าลุกขึ้นมาล้างหน้า
แปรงฟัน
แปรงฟัน
อ่าไหนแปรงฟันทำยังไงบ้างมีท่ายังไงบ้างแปรงฟันโอ้โหบางคนล้วงอย่างกับขัดส้วมเลยโอ้โหฟันนี่ต้องค่อยๆแปรงไหมลูกค่อยๆแปรงฟันก็คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันถ้าเราฟันหลุดไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถขบเคี้ยวอาหารได้ไหม
มีคนไหนเขา
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ถ้าไม่ฟันมันจะติดคอ
แต่
ใช
ได้
่
แต่เกี่ยวแม่หนูว่า
อ่าแล้วฟัน
ให้แปรงสีฟันแต่แต่ว่าแปรงสีฟันไม่มี
เริ่มขึ้นเมื่อไหร่
อ่ะโอเคอ่ะ
ถ้าฟันเริ่มขึ้นมาเลย
เมื่อกี้นี้คุณครูได้เล่านิทานจบไปแล้วเด็กๆได้รับความรู้อะไรบ้างจากการเล่านิทานของคุณครูในครั้งนี้
ห้ามจับห้ามจับคน
อ่าห้ามกัดคนอื่นเพราะเราไม่ได้เป็นหมาใช่ไหมคะอ่าเราเป็นคนห้ามไปกัดคนอื่นอ่าต่อไปได้รับประโยชน์อะไรคะ
ห้ามไปนะคะ ห้ามไปกัดขาคนอื่นห้ามห้ามไปกัดขา
ได้รับประโยชน์อะไรอีก ฮะ เออฟันมันจะงอกคนเรามันจะมีฟันน้ำนมใช่ไหม
ห้ามกัดมือ แล้วแบบเนี้ย
ฟันน้ำนมเนี่ยเขาก็จะขึ้นตอนเด็กๆพอฟันน้ำนมหลุดแล้วฟันแท้ก็จะขึ้น
ครูครับ ครูครับ ครูครับ
ครับ
เมื่อกี้หนูถอนฟันเองได้ด้วย
ถอนฟันเองยังไงคะไหนเล่าสิ
หนูอ่ะเออเอาไขควงเนี่ยแล้วก็ดึง
ว้า
ไม่เอา
โอ้โหดร้ายมาก
เชือกเชือกเชือก
ปาล์มบอกว่า อ้าว
เชือกมันดึงก็ได้เชือกมันดึงก็ได้
อ้าวเอาเชือกมาดึงก็ได้อ่ะปาล์มบอกว่าเอาไขควงไปแงะปากเลยฟันก็จะหลุดถอนฟันเอง
นี่พอแล้วมันไปแล้ว ครูครับ หนู โอ้โห
อ่ะ
เขาอยู่ไหนหรอ
โหดร้ายมาก
ไหนไหน
กองบอกว่าเอาเชือก
ใช้เชือก
ทางที่ดีไปหาคุณหมอทันตแพทย์นะคะหมอทันตแพทย์เนี่ยเขาจะช่วยดูแลเรื่องฟันให้เราอ่าเนี่ยเนี่ยกันดั้มเนี่ยฟันแท้ขึ้นแล้วเห็นไหมซีกหนึ่งอะซีกใหญ่เห็นไหมทุกคนไหนยิงฟันให้เพื่อนดูซิเห็นไหมเพื่อนก็จะเห็นฟันของเรา
แล้วเขา ฟัน คุณครูขาฟันข้างล่างขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่าใช่ต้องรักษาให้ดีแล้วนะละคราวนี้คราวนี้หนูต้องแปรงฟันให้สะอาดแล้ว
ฟันหนูก็ขึ้นนะฟันแหลมเลย
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมต่อนะคะ
ฟันข้างล่างเลย แล้ว
อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยัง
ที่
กระดาษมีฟันค่ะ
พร้อมหรือยังคะ พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันอะไร
วัน
วันครูพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหม
วันไหว้ครู ไม่ต้อง
ไม่มา
ไม่ต้องมาเพราะว่าคุณครูไปไหน
ไอไปโช
ไป ที่
ไปทำกิจกรรมวันครูนะคะไม่ต้องมาโรงเรียนหนึ่งวันเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ขึ้นเลยจะตามขึ้นเลย
วันที่สิบห้า
วันนี้วันที่สิบห้าเดือนอะไร
เดือนมกราค
เดือนมกราคมพศอะไร
ม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ที่ตรงนี้ครับ
อ่ะ ทวนคำถามอีกทีหนึ่งทวนคำถามอีกทีอุ้ยกล้องมันทำไมอาทิตย์นี้มีแต่แผลเต็มตัวเลยเนี่ย ฮะ ไปทำอะไรมาลูก
เดี๋ยวก่อนดูแล้วก่อนไหน
รถจักรยานล้มเนี่ยต้องระวังระวังตัวเองนะเนี่ยแผลเต็มตัวเลยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครูครับครูขาครูโดนแมวข่วน
โดนแมวข่วนอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวใครตอบคำถามได้คุณครูจะให้แบ่งกลุ่มทำกิจกรรมสามกลุ่ม
เย่
อ่าอ่ะ
เย้
คำถามถามว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ายังไงคะ เอาละสิเอาละสิ
แจกของขวัญ
เอาคำถามวันเด็กคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันเด็ก
แจกของขวัญ แจกของขวัญเด็ก
เปล่า
แจกของขวัญ จับปีใหม่
อ้าวลืมไปแล้ว
แจกของขวัญ
อะไรนะของขวัญกัน
แจกแจกปีใหม่
คำขวัญวันเด็กวันนั้นให้ท่องอยู่
ช่วยกันสร้างประชาธิปไตย
<laughs> มีคนพอจำได้อ่ะช่วยกันสร้างประชาธิปไตยมีอะไรอีก
เคารพความแตกต่าง
อ่าลดความแตกต่างมีอะไรอีกเดี๋ยวต้องมาเรียง
สร้างปัญญาธิปไตย
อะไรนะ
ไปแล้วสร้างสรรค์
ความอ่ะคิดสร้างสรรค์
สร้างสรรค์
อ้าวได้แล้วคนละคิดคนละหน่อย
สร้างสรรค์ความลดความแตกต่างไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะเคารพความแตกต่างไปแล้วลูก
หมดแล้วนะครู
คิดสร้างสรรค์
สร้างประชาธิปไตย
ความแตกต่าง นะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
มองโลก
มองโลกกว้าง
สร้าง
คิด
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์ สร้างความแตกต่าง
เคารพความแตกต่าง
สร้างปัญญาธิปไตย
สร้างกันยาไม่สร้างตุลาด้วยล่ะคะคุณลูก ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจท่องให้ดีหนึ่งสองสาม
มอง
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง
ช่วย
ธิปไตย
อะไรคะ
ธิปไตย
ประชาธิปไตย
เอาใหม่
อ่ะทำท่าไปเลยหนึ่งสองสาม
มอง
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ช่วยกันสร้างปัญญาธิปไตย